ทอมณโฑ แบบปักตัวอักษรทอมณโฑ นำอักษรทอทหารเป็นแบบในการปัก เพียงปักเพิ่มหัวอักษรอีกหนึ่งหัว มีวิธีการปักดังนี้ค่ะ หนึ่ง ปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียงที่เส้นบนลงมาทางขวามือ ห้าถึงเจ็ด ฝีเข็ม สอง ที่เส้นบนปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียงต่อออกมาทางขวามือ ยาวเท่ากับความกว้างตัวอักษร หรือ เก้าถึงสิบเอ็ด ฝีเข็ม เป็นหัวอักษรทอมณโฑ สาม เดินเส้นโค้งต่อจากหัวอักษรทอมณโฑลงมาที่เส้นล่าง เดินทับกับจุดเดิม สี่ ปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียง คล่อมเส้นตามแนวที่เดินไว้ลงมาที่เส้นล่าง ห้า เดินเส้นโค้งต่อขึ้นไปที่เส้นบน เดินทับกับจุดเดิม หก ปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียง คล่อมเส้นตามแนวที่เดินไว้ขึ้นไป เจ็ด เดินเส้นตรงต่อลงมาที่เส้นล่าง เดินทับกับจุดเดิม แปด ปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียง คล่อมเส้นตามแนวที่เดินไว้ลงมาถึงเส้นล่าง จะได้อักษรทอมณโฑ ผู้ฝึกควรระวังการปักเส้นเฉียงกลางอักษรทอมณโฑ ให้เล็กกว่าความกว้างตัวอักษรค่ะ